สวัสดีค่ะ รายการเคล็ดลับเก่งภาษาอังกฤษกับอาจารย์เสา วันนี้เป็นตอนที่สี่ ดูหนังฟังเพลงให้เก่งอังกฤษ การที่เราจะฟังให้เข้าใจภาษาอังกฤษเนี่ยหรือที่เราเรียกว่ากระดิกหูเนี่ย มีวิธีง่ายๆและสนุกๆก็คือการไปดูหนังฟังเพลงนั่นเองนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่พวกเราโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่เราเกิดมาในช่วงที่มีสื่อต่างๆจำนวนมากแล้วก็มีช่องทางทางการเข้าถึงสื่อมากมายทีเดียวนะคะ สามารถที่จะเลือกใช้ได้ ถ้าเราสนใจที่จะฟังอย่างเดียวเราก็เปิดวิทยุ หรือจะดูจะฟังด้วยก็เปิดโทรทัศน์ เปิดไปดูภาพยนตร์ แต่ถ้าเปิดอินเทอร์เน็ตก็ได้ทุกอย่างนะคะ ทีนี้เราจะต้องใช้สื่อพวกนี้เนี่ยมาช่วยให้เราสามารถที่จะฟังภาษาอังกฤษได้อย่างเข้าใจนะคะ เรามาดูซิว่าสื่อต่างๆที่ใช้เนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละสื่ออย่างไรบ้างในการใช้ฝึกนะคะ อันแรกเลยก็คือสื่อประเภทข่าวและสารคดี เราจะเห็นว่าสื่อประเภทนี้เนี่ย เสียงที่ออกมาเนี่ยมักจะสม่ำเสมอราบเรียบ เสมือนหนึ่งว่าใครมาอ่านให้เราฟังนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ฝึกในระยะเริ่มต้น เพราะว่ามันไม่มีการเเสียงที่ขึ้นขึ้นลงลงทำให้เราฟังแล้วสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ก็จะเสมือนกับการอ่านเท่านั้นนะคะ ส่วนสื่อประเภทภาพยนตร์หนังรายการซีรีส์ของโทรทัศน์หรืออะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับการใช้ชีวิตการพูดในการใช้ชีวิตประจำวันในธุรกิจ มีเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงค่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาเนื้อเรื่องณตอนนั้นๆ สถานการณ์นั้นๆ เวลาเราฟังเนี่ยเราก็จะฟังแล้วเหมือนกับสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เสียงดังค่อยบ้าง หรือการพูดสำเนียงต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเข้าใจยากนะคะ อาจจะเป็นการที่เราสามารถที่จะใช้ในขั้นต่อไปนะคะ การฟังเพลงก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลย เราสามารถที่จะดูเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็ฟังร้องตาม แล้วก็ใช้ฮัมเพลงไปในโอกาสต่างๆ จะทำให้เราสามารถที่จะซึมซับ เนื้อหาของภาษาเนี่ยได้อย่างง่ายๆ แล้วก็สบายๆ พร้อมทั้งมีความสุขด้วยนะคะ สื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้ตามที่เราต้องการ แล้วก็หลายๆสื่อรวมกันก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะ ที่ข้อที่สำคัญที่อยากจะแนะนำอันหนึ่งก็คือเรื่องของซับไตเติลเวลาเราดูภาพยนตร์นะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบดูซับไตเติลแล้วก็คิดว่าจะสามารถที่จะช่วยในการฝึกภาษาอังกฤษจากซับไตเติลแต่ถ้าหากว่าเราฝึกการฟังนะคะ ฝึกการฟังแล้วเปิดซับไตเติลไปด้วยเนี่ย จุดสนใจหรือสมาธิของเราเนี่ยจะถูกแยกระหว่างตากับหูทำให้ไม่เป็นจุดจุดเดียวนะคะก็เลยทำให้การฟังเนี่ย ได้ผลน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะฝึกการฟังแนะนำให้ปิดซับไตเติลนะคะ ทีนี้ถ้าปิดซับไตเติลเนี่ยหลายๆคนอาจจะบ่นว่าโอ้มันฟังไม่รู้เรื่องเลยนะจะทำยังไงดีเราก็มีวิธีการนะคะก็คือว่า ดูรอบแรกก่อนโดยการเปิดซับไตเติล ดูให้เข้าใจว่าแต่ละตอนแต่ละตอนเนื้อหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างหลังจากนั้นเราปิดซับไตเติลแล้วเราก็จะสนใจพุ่งความสนใจไปที่การฟังอย่างเดียวเนื่องจากเราดูมาแล้วหนึ่งรอบเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อตอนนั้นเขาพูดว่าอย่างนี้อย่างนั้นนะคะก็จะเป็นการช่วยให้เราสามารถที่จะฝึกการฟังได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เราได้ฝึกมาแล้วจากตอนที่สองนะคะคือคำศัพท์ กับที่ฝึกมาแล้วจากตอนที่สามก็คือการออกเสียงพูดเนี่ย ก็จะมาช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะฟังได้เข้าใจได้เร็วมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการฟัง การฟังวิทยุการดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยก็จะช่วยเสริมเรื่องของการพูดนะคะเรื่องของคำศัพท์ ของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆตอนต่างๆหลายๆด้านเกี่ยวกับการเรียนภาษาเนี่ยก็จะช่วยเสริมซึ่งกันและกันนะคะก็ฝึกไปพร้อมๆกันนะคะที่สำคัญก็คือต้องมีวินัยและทำเป็นประจำนะคะ รายการเคล็ดลับเก่งภาษาอังกฤษกับอาจารย์เสาวันนี้สวัสดีค่ะ